มนุษย์ป้า มนุษย์ป้า คำนิยามที่ชาวสังคมออนไลน์ตั้งขึ้นมาเพื่อนิยามคนประเภทหนึ่งที่พบเจอในสังคม โดยมีคนให้คำจำกัดความของมนุษย์ป้าไว้ว่า มนุษย์ป้าคือผู้หญิงวัยรุ่นกลางคนแต่งตัวดูสูงอายุยึดถือตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกและสังคมเห็นแก่ตัวและไม่สนใจคนรอบข้างว่าจะรู้สึกอย่างไร หากอ้างอิงจากคำนิยามข้างต้นแล้ว ศรีสมรเขียวเสวย เท่ากับมนุษย์ป้า ศรีสมรเขียวเสวยคือป้าข้างบ้านที่เป็นห่วงเป็นใยตัวผมและคนในครอบครัวมากกว่าตัวผมเองซะอีก ป้าจะคอยยิงคำถามแสดงความเป็นห่วงสารพัดมาตั้งแต่ผมเข้าเรียนอนุบาล จนกระทั่ง โอ้โห เอาเลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ เอาเป็นว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็คงล้วนแต่เป็นเพื่อนๆที่เรียนครูด้วยกันอยู่แล้ว ฝึกสอนเหนื่อยไหม 1 2 3 ก็นั่นแหละครับ เนาะ หลายๆคนก็คงเห็นด้วยกับประโยคนี้ แต่ถ้ามันเหนื่อยและจะทำไปทำไม ได้อะไรกลับมาบ้าง ก็ตามที่เห็นเลย แค่การได้เห็นเด็กๆลุกขึ้นมาทำกิจกรรม มีความสุข และสนุกไปกับกิจกรรมการเรียนการสอนของเรา แค่นี้แหละครับ แค่นี้จริงๆโอ้ยป้าขัดจังหวะ อ๋อ โอเค โอเคเลย ทุกคนอย่าเพิ่งหัวเสีย ใจร่มๆและตอบกลับไปอย่างใจเย็นดุจน้ำแข็งจากเทือกเขาแอลป์ที่ถูกแกะสลักจนคม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิด ใช่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีปัญหา เล็กใหญ่ต่างกันไปตามกรณีของแต่ละคน ไปพบกับปัญหาตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ Let's go โดนเป่าหูมาตลอดตั้งแต่ปี 1ว่าสอนเด็กที่โรงเรียนมันเหนื่อย จนก่อนจะขึ้นปี 5 ก็เตรียมใจไว้อยู่บ้าง จนกระทั่ง
อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้น้องๆนักเรียน น้องๆนักเรียนกำหนดการออกมาชัดๆ แล้วว่าเราจะเรียนกันอย่างไรเรื่องของวิถีใหม่นะครับคุณผู้ชม ต่อไปนี้การเรียนการสอนถ้าหากโควิด -19 มันยังอยู่ มันจะมีอยู่ 3 รูปแบบนะฮะ ก็คือ on site on air และออนไลน์ครับ on site
ก็ตามนั้นเลยครับ สอนออนไลน์ น่าสนุกจังเลย ปรบมือแปะๆ ใช่ครับ กระบวนการสอนออนไลน์นั้นไม่ยากจริง ต้องขอขอบคุณที่หลักสูตรของคณะครุศาสตร์นั้นมีวิชาที่ฝึกให้พวกเราได้ศึกษาการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันมาปรับใช้กับการเรียนการสอนได้ คราวนี้ได้ใช้อย่างจริงๆเลยแหละครับ แต่ เด็กๆไม่ได้พร้อมใช้มันทุกคนและทุกโรงเรียนขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเลยในช่วงภาคเรียนที่ 1 ปัญหาหลักๆเลยก็คือในเรื่องของความไม่พร้อมในอุปกรณ์ ตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ในปัจจุบันหลายๆโรงเรียนก็มีอุปกรณ์พร้อมที่จะใช้สอนออนไลน์แล้ว แม้จะใช้คำว่าพร้อมแต่หาพร้อมไม่ การเข้าเรียนออนไลน์ครบทุกคนนั้นเป็นสิ่งที่แรมากๆ มากจริงๆ ไม่ต่างกับประเด็นแรกเลย อันนี้ขอเถียงแบบขาดใจ ครูไม่ได้สั่งงานเยอะจริงๆ ส่วนใหญ่เป็นงานที่สั่งให้ทำในคาบทั้งนั้น ก็เหมือนกับการเรียนแบบปกติที่จะมีงานให้ทำในขณะเรียนแต่ละคาบ นักเรียนมักจะดองงานเอง พอเปิดภาคเรียนที่2 สถานการณ์เริ่มดีขึ้น เอาใหม่ พอเปิดภาคเรียนที่2 สถานการณ์การระบาดเริ่มดีขึ้น เดี๋ยววางแผนทำโครงการและวิจัยช่วงเดือนมกราคมดีกว่า
ตามรายงานคุณผู้ชมคะนอกจากโรงเรียนในนครปฐมแล้วนะคะ ที่ปิดการเรียนการสอนโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ ตามรายงานของสพฐเนี่ยปิดไปแล้วถึง 141 แห่งด้วยกัน แล้วก็จะไปเน้นเรียนออนไลน์นะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ
พัง พังหมด แผนที่จะทำวิจัยและโครงการเพราะการระบาดรอบ2 เอ๊ะ การระบาดระลอกใหม่ที่ให้ต้องปิดโรงเรียน และทำการเรียนแบบออนไลน์เหมือนเดิม เดจาวู การมีครูพี่เลี้ยงนับว่าเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตนักศึกษาครูปี 5 อย่างเราๆได้ดีมากๆ อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนไม่ได้ดีไปซะทุกคู่ ปัญหาที่เกิดในประเด็นนี้ได้แก่ 1. นักศึกษาและครูพี่เลี้ยงเข้ากันไม่ได้ 2. สอนแทนมากเกินไป สอนแทนเลย 3. มอบหมายงานที่เกินขอบเขตหน้าที่มากเกินไปจนบางครั้งทำให้เราไม่มีเวลาเตรียมแผนการสอนที่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็น หลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับ ใช่ครับ เรียกได้ว่า Big Boss ของการออกฝึกปฏิบัติการสอนก็คือการสอน การสอนที่เขาบอกว่าทำกันง่ายๆนั่นแหละครับ เริ่มที่ประเด็นแรก เหมือนจะง่าย แต่เอาเข้าจริงยากอยู่เหมือนกัน อาจเป็นเพราะว่าเราและพวกเขาเนี่ยมีช่วงวัยที่ใกล้กันโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยม ส่วนเด็กประถมก็จะมีความยากตรงที่รอบตัวเด็กนั้นมีสิ่งเร้าที่น่าสนใจมากมาย เช่น มือถือ การมีนักเรียนต่อห้องจำนวนมาก แต่ห้องมีขนาดเล็กทำให้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น ไม่สามารถมีความหลากหลาย หรือหากจัดกิจกรรมจำเป็นต้องอาศัยพื้นที่ส่วนอื่นๆของโรงเรียน พูดไปแล้วข้าม เอาละทุกคน จะเห็นได้ว่าการฝึกสอนนั้นมีปัญหามากมายที่ท้าทายให้พวกเราได้แก้ไข มีภาระงานที่ต้องทำมากมาย มีหลายๆอย่างที่ต้องรับมือ เนี่ย เก่งมากนะ พวกคุณน่ะเก่งมากนะที่ผ่านสิ่งเหล่านี้มาได้ ก็บอกแล้วฝึกสอนมันเหนื่อย แต่มันคุ้มนะ